อืมเอ้ยจับขาแล้วเออ
นี่เห็นไหม
เออเออ
ก็จะมาลุ้น
เอ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้วโอ้โห โอ้โหแน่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 โอ้โหขี่ช้างขี่ยาก ขี่เสือขี่ง่าย เอ้า อะไรครับนี่ ใครอีกนี่ ฮะ โอ้โหนี่แขกครับแขกมาจากไหนไม่รู้นะฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยกัดกัดโอ้โหเมื่อกี้เอาจริงนะเมื่อกี้เนี่ย อ่าอ่าอ่าไม่ใช่เล่นนะโอ้ แม่ อาทิอาทิอาทิแน่แน่ลองก็มีควานสิอ่าลองก็มีควานสิ
เราต้องหาอุปกรณ์
อืม
ช่วย
ต้องหาต้องใส่อุปกรณ์นะครับ
เล็กมาก โน่ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
อืม เอา
สวัสดีค่ะหน่อย ไหนขอสวัสดี
อันนี้เข้าใกล้ได้ไหมนี่ฮะเข้าใกล้ได้ไหม นะเอาได้แค่นี้ อ๋อ
กำลังฝึกอยู่
อ๋อกำลังฝึกอยู่ เตะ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 
เตะ
เกือบเกือบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อืม
อันนี้มา อันนี้มาครับอันนี้มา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 
นี่เอาอาหาร มาให้กินแล้วรอบสุดท้าย อืม อืมทำไงต่อครับ อืม
ครอบนะครอบนะ
อืมเอ้ยจับขาแล้วเออ
นี่เห็นไหม
เออเออ
ก็จะมาลุ้น
เมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่ถือเรียบร้อยเลย <laughs> เคยโดนยังโซ่ฮะเคยโดนยัง
ยัง
ยังใช่ไหม อืม
แต่เคยเคยเรียกนาโนลงน้ำได้ครั้งหนึ่งนะ
อ๋อ
เนาะวันนั้นน่ะเนาะ
อืมเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนนี่ฮะเอ็งจะไปไหน
นอนลงนอนลง
เอ็งจะไปไหนอะโน
นอนลงแล้ว แล้วหนูนอนแล้ว
ฮะ
หนูนอนนอนลงแล้ว
อืม อ่าอ่า
ไหนนอนลงไหน
อาจารย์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  อืมอืม
เขามีอุปกรณ์เล็ก
อืม อืมไม่กลัวหรอก อืม
ๆมาไม่เอาก็ได้มามานี่มา มามามานี่มา
<laughs> ไปเฟีย ไปเฟียแต่ มะมะเลย เขาจิมากันแห้งเนาะสู่สองคนนี่ไหมโอ้ เอ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้วโอ้โห โอ้โหแต่เมื่อกี้เป็นปิงเลยนะครับ แหม ดูดติดเป็นปิงเลยนี่ถ้ามีตะขอนี่นะครับ แล้วหงายท้อง
อันนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว
อืม เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อ่าโยกโยก
ไปจับเจดีกว่าง่ายกว่า
อาจารย์โอ้ขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว อืม
โนโน
ดึงดึง
นานก็เข้ามาจับก็ กล้วยเอาไว้ให้
อืม มันต้องรอก่อนเนาะ
รอ
มันต้องรอมัน
โนโน
ของตัวนี่รออีหยังบ่ได้รอหยังบ่
โอ้
ก็ย่างมาจับไปซื้อมื้อนั้น
งานเขาก็จับไปซื้อ วันแรกคือวันแรกครับ
<laughs> เออมือแรกที่มาเลยเห็นบ่ อืมวันแรกที่มา
ว่าเขาน่าจะมีสัญชาติ
ตามตามตามเพิ่งมาก็ว่าเป็นหยังบ่ว่าบ่เป็นหยัง
อืม อืม
เพราะว่ามันมีสัญชาตญาณแหละ
สัญชาตญาณ
เขาต้องรู้แหละว่า อันไหนเชื่อฟังได้อันไหนเชื่อฟังไม่ได้ มาเนี่ยมานี่มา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 นี่มาเดี๋ยวมานี่มา
กินละกินกินเสื้อ กินเสื้อละ
นี่แล้ว
เออเออ
โน
เออ
เออ
โนมานี่มา
กินมีด
มามา
อืม
เอาเอา เออเออ ขี่เจ๊ดีกว่าง่ายกว่าอีก
<laughs> ไม่ไม่ขี่ช้างไม่ขี่ช้างขี่ยาก ขี่เสือขี่ง่าย <laughs> ดึงดึงดึงละดึงละดึงละ
ไม่ดึงไม่ดึง มามา
มาดึงเอาควานอยู่
อ่า มาดึงเหรอควานอยู่
มา
ควานมาอยู่เนี่ยอาจบ่แน่อืม
มานี่มา
อาจจะมีการร้องเออเออเกิดขึ้นนะครับอู้ผู้สาวบันไดมากว่ะ
ว่ากันกันกันมา
เนี่ยเห็นไหมเห็นปะ
กันมากันมาบ่อยู่ในหามหัวโตเลยหามให้หามถึงตัวเลยตาถึงตัวเรียบร้อยเลย
<laughs> ขาจะไปก่อน
เอาขนมมา
ดึงคนเดียวเลย เออ
เออเออจะจะดู ของมาคือ เอาเอาเอาเนาะกินกินเหล็กกินเหล็กกินดิน กินเหล็กกินดินครับเออ กินเหล็กกินดินแล้ว มีเห็บป่ะ
ไม่มี
เอ้าคือผมมีเห็บมันหลายเลย ไม่เหลือ เจ้ยเจ้ยเจ้ย อืม โอ้ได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 ้
ไปหาเจ๊ดีกว่า
โอ้ย
เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
เออ
อืม นักเลงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมเชิญท่านนี้เลยครับผม
เออ
เอาเสียงหน่อย
เอาท้ายดูแล้วบ่ ท้ายน้ำบัวแล้วบ่ อ๋อท้ายแล้วท้ายน้ำบัวแล้ว อ่ะต่อไปกับมาท้ายน้ำ นี่แหละนางสาว
เนี่ยฝึกกัน
นางงาม อุ้ย ลืมลืม
เอามามาจับเนี่ยเพื่อนฝึกมันเลย
ลืม อืม
ให้ฝึกเจ๊ง่ายกว่า
<laughs> เชิญเลยครับผมเชิญไปถ่ายรูปได้ได้เลยครับ อืม
เอ้ย เออ
อืมโอ้โยกครับสายห่วงเดียวเลย อืม
เออเออ
อืมนิ่งโอ้เหยียบโซ่ไว้แล้ว อืม
เออ
อืม
แอบขี่เจ๊ได้ไหม แอบขี่เจ๊ได้
อืมนาโนเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ครับผมว่าเป็นยังครับ
เออ
ไม่เป็นจริงเหรอ
<laughs>
ไม่เป็นจริงเหรอ
คนสูงโอ้
ไม่เป็นจริงเหรอ
ฮะไม่เป็นไม่เป็นเข้าไปเลย เข้าไปเลยครับเข้าพี่ครับผม พี่ครับ
โอ้ย เฮ้ย
เออส่ายหัวส่ายหัว น่ารัก <laughs>
น่ารักหรือน่ากลัว
ส่ายหัวอย่างเดียวเลย เอาพี่ผู้ชายผู้ชายป่ะครับ ถ่ายเลยครับบ่เป็นหยังครับพี่ ปลอดภัยครับผมการันตีครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมไอ้มะสองคนเลยมะ
ควานบอก
ดูแต่บัวบานอยู่ใน YouTube
อ๋อ
ก็เลยมาดูตัวจริง
อ๋อถ่ายเนาะเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
ถ่ายแล้วเนาะอ๋อ ควานบอกแหมพี่พูดไม่ตามผมเลยนะ <laughs> ควานบอกปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมจับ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  มีอยู่หกตัวครับผม หกตัวครับผมมีหกตัวครับ อืม
หนึ่ง
อืม
น้องไม่ได้ไปแสดง
บอครับผมบ่บ่ได้ไปครับ เพราะว่าโควิดครับ โควิดก็เลยบ่บ่ได้ไปอะ เอาเยอะเอาเยอะดูดู อันนี้อันนี้คือคือยังไม่เชื่อฟังนะครับต้องให้เจ้าเจ้าจูนฝึกอีก ฝึกทำความคุ้นเคยกันก่อน ครับขอบคุณหลายด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออฟังฟังเดี๋ยวมาแล้ว
อืม <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อ สวัสดีจ้า